มาเรีย สคลอดอฟกา หญิงสาวชาวโปแลนด์ที่เลือกจะมาศึกษาต่อที่ฝรั่งเศสกรุงปารีส เธอเป็นหญิงสาวเพียงหนึ่งเดียวในยุคนั้นที่พิสูจน์ให้ทั่วโลกได้เห็นว่า สตรีสูงค่าพอที่จะร่ำเรียนวิทยาศาสตร์ เพื่อให้กลมกลืนกับชาวฝรั่งเศส มาเรียเปลี่ยนชื่อเป็นมารี สคลอดอฟกา เธอเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยซอบอน เข้าเรียนต่อด้านฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ ในช่วงแรกเธอมักมีปัญหาเรื่องห้องปฏิบัติการ เพราะถูกคำสั่งให้ย้ายห้องทดลองอยู่บ่อยๆ จนในวันหนึ่งเธอมีปากเสียงกับศาสตราจารย์ลิตแมน และด้วยนิสัยส่วนตัวของมารีที่เธอไม่ค่อยยอมใคร ในสายตาของลิตแมนเธอค่อนข้างหัวแข็งเลยด้วยซ้ำ เขาจึงหมดความอดทนและให้เธอย้ายข้าวของงานทดลองออกจากห้องปฏิบัติการทันที มารีต้องใช้เวลาอยู่นานมากกว่าจะหาห้องทดลองได้ จนในวันหนึ่งเธอได้รับข้อเสนอจากชายหนุ่มที่หลงใหลในวิทยาศาสตร์เหมือนกับเธอ มารีเคยเดินสวนกับเขาแล้วครั้งหนึ่งบนถนน เขาแนะนำตัวกับเธอว่าชื่อปีแอร์คูลี แม้ว่ามารีจะไม่ได้แนะนำว่าตัวเธอนั้นชื่อว่าอะไร แต่ปีแอร์ก็รู้ดีว่าหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าคือมารีผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง มันมีเหตุผลหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น เธอเป็นหญิงสาวเพียงคนเดียวในคณะวิทยาศาสตร์ และประสบความสำเร็จกับมัน รวมถึงนิสัยส่วนตัวของเธอด้วย เธอมีชื่อเสียงออกไปทางค่อนข้างแย่ ในวันหนึ่งเมื่อปีแอร์ได้พบกับมารีอีกครั้ง ด้วยความที่ทั้งสองมีความสนใจเรื่องแม่เหล็กเหมือนกัน ถึงแม้ตอนนี้จะเริ่มทำงานทดลองในเรื่องอื่นแล้ว ปีแอร์ก็ยังประทับใจในตัวเธอจึงยื่นข้อเสนอว่าจะแบ่งห้องปฏิบัติการให้มารีได้ใช้ครึ่งหนึ่ง ในช่วงนั้นมารีค้นพบว่าสินแร่ที่ประกอบไปด้วยธาตุยูเรเนียม มีค่าการเปล่งรังสีที่มากกว่าธาตุเดิมของมันนั่นก็คือยูเรเนียม หมายความว่าแร่ที่ประกอบไปด้วยยูเรเนียมนั้น อาจมีสารที่ยังไม่ถูกค้นพบมีค่าการเปล่งรังสีมากกว่าซ่อนตัวอยู่ เธอจึงอยากทำการทดลองเพื่อที่จะสกัดมันออกมา แต่ปีแอร์ก็สังเกตได้ว่าเครื่องวัดค่าประจุไฟฟ้าของมารีไม่แม่นยำ เขาจึงสร้างเครื่องมือวัดค่าประจุไฟฟ้าที่มีความแม่นยำมากกว่าของมารี มันคือเครื่องอิเล็กโทรมิเตอร์ครึ่งวงกลม มันสามารถทำงานวัดค่าได้แม้จะมีประจุไฟฟ้าที่น้อยนิดในสสาร ได้อย่างดีเยี่ยมรวมถึงวัดค่าความต่างศักย์ได้ด้วย ถึงแม้ช่วงแรกมารีจะยืนกรานว่าเธอต้องการทำงานทดลองนี้ด้วยตัวคนเดียว แต่ในท้ายที่สุดเธอก็ยอมรับไมตรีจากปีแอร์ให้เขาร่วมทำงานทดลองด้วย ในคืนหนึ่งทั้งปีแอร์และมารีไปร่วมทานอาหารค่ำที่บ้านของนักฟิสิกส์ผู้เป็นผู้ช่วยในห้องปฏิบัติการ ปอล เลงโจแวง ภรรยาของเขาถามสองนักวิทยาศาสตร์ว่า พวกเขาใช้กระบวนการใดในการสกัดธาตุตัวใหม่ ที่คิดว่าอยู่ในแร่ที่มีสารประกอบยูเรเนียม สองนักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าพวกเขาใช้แร่ฟริตเบนซึ่งเป็นแร่สีดำแข็งเอามาทุบ แล้วจากนั้นเอาไปต้มกระบวนการนี้สามารถสกัดสารออกมาได้หลังจากใส่กรดและสารละลายด่างลงไปผสมจนมากพอที่จะเหลือสารบริสุทธิ์ที่พวกเขาต้องการ มารีพูดขึ้นเสริมอีกว่างานทดลองนี้เธอได้รับแรงบันดาลใจมาจากคนคุ้นเคย นักวิทยาศาสตร์อองตวนแบคเคอเรลที่สนใจเรื่องรังสีถูกเปล่งออกมาจากสารประกอบยูเรเนียม แบคเคอเรลค้นพบว่าสารประกอบยูเรเนียมสามารถเปล่งรังสีลึกลับออกมาได้ โดยมีหลักฐานเป็นภาพมัวที่เกิดขึ้นบนแผ่นฟิล์มถ่ายรูป ซึ่งเขาบังเอิญไปค้นพบ ซึ่งตัวแบคคาเรลก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานการค้นพบรังสี X ที่ปัจจุบันเราเรียกว่า X-ray X-ray มันเป็นผลงานที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ โดยตกเป็นของวิลเฮมคอนราดเรนเกน แต่แบคคาเรลก็ต้องประหลาดใจเมื่อรังสีที่เขาค้นพบจากสารประกอบยูเรเนียมนั้น ก็ได้มีคุณสมบัติเหมือนกับรังสี X มันจริงอยู่ที่รังสีที่ถูกปล่อยออกมาจะสามารถทำให้แก๊สแตกตัวเป็นไอออนได้ แต่รังสี X จะไม่เบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กและไฟฟ้า ซึ่งแตกต่างจากรังสีที่แบคคาเรลค้นพบ มารีได้รับแรงบันดาลใจมาจากรังสีลึกลับที่แบคคาเรลค้นพบจากสารประกอบยูเรเนียม หลังจากที่ร่วมรับประทานอาหารค่ำที่บ้านของปอล ในระหว่างทางกลับบ้านด้วยความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดมาระดับหนึ่งแล้ว และปีแอร์รับรู้ว่าณตอนนี้มารีเปิดใจให้กับเขา ในคืนนั้นเขาจึงขอเธอแต่งงาน ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ปีแอร์คูรีและมารีสคอดอฟกา เข้าพิธีสมรส และตอนนี้มารีเปลี่ยนนามสกุลไปใช้ของสามี กลายเป็นมารีคูรี ทั้งสองจัดพิธีแต่งงานที่เรียบง่ายและออกดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ โดยการปั่นจักรยานไปเที่ยวในชนบทของฝรั่งเศส หลังจากจบงานรื่นเริง สองสามีภรรยาคูรีก็กลับมาทำงานวิจัยดังเดิม ทั้งคู่ทำงานหนักกันทั้งวันทั้งคืนแม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด แต่งานทดลองทางวิทยาศาสตร์คือความสุขทั้งชีวิตของพวกเขา แม้กระทั่งขณะที่มารีตั้งท้องเธอก็ยังไม่หยุดทำงานทดลอง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด มารีให้กำเนิดลูกสาวคนแรกอีแรน ขณะที่เจ็บท้องจวนจะคลอดมารีไม่ยอมไปโรงพยาบาล เหตุผลนั้นสำหรับเธอแล้วไม่ซับซ้อนเลย แต่สำหรับคนอื่นอาจเป็นเรื่องที่ยากแท้อย่างถึง ย้อนกลับไปในวัยเด็ก โรงพยาบาลสำหรับเธอเปรียบดั่งอนุสรณ์ตัวแทนแห่งความทุกข์ระทม เมื่อเธอต้องสูญเสียแม่ไปอย่างไม่มีวันหวนคืนกลับมาได้ เธอจมอยู่ในภวังค์ของความเศร้าเป็นเวลานาน จนแทบไม่พูดกับใครเลย และทุกครั้งที่เธอเห็นโรงพยาบาล มารีจะหวนกลับคืนสู่ห้วงความระทมนั้นอีกครั้ง เมื่อใกล้เวลาคลอดปีแอร์จึงต้องไปตามหมอเพื่อทำคลอดให้กับภรรยาที่บ้าน เมื่อความยินดีแรกนั้นบังเกิดความสำเร็จที่สองจึงตามมา สองสามีภรรยาคูรีใช้เวลา สี่ ปี แร่ฟิตเบน สี่ ตัน สี่สิบ ตันสารเคมีกัดกร่อน และน้ำชะล้าง สี่ร้อย ตัน จนในที่สุดเขาก็ได้ค้นพบสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในสินแร่ สองธาตุชนิดใหม่ของโลก โปโลเนียมที่มารีตั้งชื่อตามประเทศบ้านเกิดของเธอ โปแลนด์ และธาตุเรเดียมในภาษากรีกเรเดียมแปลว่าแสง สองธาตุใหม่นี้ทำให้ความเข้าใจเรื่องโครงสร้างอะตอมถูกเปลี่ยนไป รังสีปริศนาที่แบคคาเรลสงสัยที่เปล่งออกมาจากธาตุยูเรเนียม แท้จริงแล้วมันไม่ใช่รังสี X เหมือนกับของเรนเกน แต่มันคือรังสีที่เปล่งออกมาจากธาตุที่ไม่เสถียร เราเรียกธาตุพวกนี้ว่าธาตุกัมมันตรังสี และกระบวนการที่ธาตุเปล่งรังสีออกมาเนื่องจากความไม่เสถียรนั้น มารีคิดคำขึ้นมาใหม่ การแผ่กัมมันตภาพรังสี หรือ radioactivity เรื่องราวการค้นพบนี้ถูกแพร่หลายไปทั่ว ถูกตีพิมพ์ตามหน้าหนังสือต่างๆ เหล่านักวิทยาศาสตร์ต่างยอมรับในการค้นพบนี้ โดยผลงานการค้นพบธาตุใหม่สองชนิด ทำให้ครอบครัวคูรีเป็นที่รู้จักมากขึ้น และผ่านไปไม่นานมารีก็ตั้งท้องลูกคนที่สอง และด้วยความที่เรเดียมเป็นหนึ่งในธาตุกัมมันตรังสีนั่นหมายความว่า มันคือดาบสองคม ปีแอร์ได้รับผลจากรังสีที่เปล่งออกมาจากธาตุเรเดียม มันแผดเผามือของเขาจนเป็นแผลเต็มมือไปหมด ความร้ายกาจของรังสีนี้ยังพ่วงมาด้วยอาการป่วยออดๆแอดๆของปีแอร์ เขาไอบ่อยครั้งจนสังเกตได้ แต่ความเจ็บป่วยก็ไม่อาจเป็นกำแพงอุปสรรคเพื่อขัดขวางให้สองสามีภรรยาเลิกทำการค้นคว้า แต่ว่าธาตุเรเดียมก็นับว่ามีประโยชน์อย่างมากโข ด้วยความร้ายกาจของมัน ขนาดแผ่รังสีหากใช้ในทางที่ผิด มันจะแผดเผาลึกลงไปถึงระดับ ดี เอ็น เอ และส่งผลให้การแบ่งตัวของเซลล์ถูกทำลาย แต่ถ้าหากพลิกเหรียญฝั่งที่อยู่ตรงข้ามปรับเปลี่ยนวิธีใช้ โดยการฉายรังสีไปที่เนื้อร้ายมรณะอย่างมะเร็ง ก็จะสามารถยับยั้งโรคร้ายที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัย มันก็ยังฆ่าชีวิตของคนเป็นอันดับต้นๆ แต่เรเดียมกลับหยุดยั้งรางร้ายมรณะนี้ได้ เรื่องราวผ่านมาไม่นานมารีให้กำเนิดลูกคนที่สองเป็นลูกสาว และตั้งชื่อว่าอีฟ การที่มีลูกสาวถึงสองคนรวมถึงงานทดลองที่จะต้องทำอีกในแต่ละวัน ทำให้ภาระของมารีเพิ่มมากขึ้น แต่เธอก็ไม่ปฏิเสธที่จะละทิ้งอย่างใดอย่างหนึ่ง เธออยากทำมันให้ดีพร้อมๆกัน ก็เหมือนเช่นเคยเมื่อความยินดีแรกเกิด ความสำเร็จนั้นก็มักจะตามมา จากผลงานการค้นพบปรากฏการณ์ที่ธาตุแผ่กัมมันตภาพรังสี ทำให้ปีแอร์ได้รับเสนอชื่อเข้ารับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ ร่วมกับอองตวนแบคเคเรลที่ศึกษาเรื่องนี้เช่นกัน สังเกตไหมว่ารางวัลโนเบลนี้ไม่ได้ระบุชื่อมารีไว้ ในช่วงนั้นมีนักวิทยาศาสตร์ชายหลายคนที่เป็นกรรมการตัดสินคิดว่า ผู้หญิงทำงานทดลองไม่หนักเท่ากับผู้ชาย พวกเขาจึงไม่ปรารถนาที่จะเสนอชื่อมารีร่วมรับรางวัลกับสามีของเธอ แต่ปีแอร์ก็ยืนกรานว่าเขาจะไม่รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์เด็ดขาด ถ้าหากภรรยาของเขาไม่ได้ถูกเสนอชื่อรับรางวัลด้วย จนในท้ายที่สุดรางวัลโนเบลประจำปีนั้นสาขาฟิสิกส์ก็ตกเป็นของแบคเคเรลครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งเป็นของสองสามีภรรยาคูรี จากผลงานการค้นพบปรากฏการณ์แผ่กัมมันตภาพรังสี แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งก่อนที่ความยินดีพัดหวนกลับเข้ามาสู่ครอบครัวคูรี มันจะไม่ได้นำพาความสุขเข้ามาด้วย แต่ในครั้งนี้มันพ่วงมาด้วยรางร้าย จากผลของการที่ปีแอร์อยู่ใกล้กับธาตุกัมมันตรังสีมากเกินไป มันเริ่มแผดเผาสุขภาพเขาจากภายใน ปีแอร์เริ่มมีอาการไอและเลือดปนออกมามากขึ้น จนกระทั่งในคืนวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ขณะที่ปีแอร์คูรีกำลังข้ามถนน โดยมีอาการไอเรื้อรังเป็นเพื่อนเคียงข้าง ด้วยความไม่ระวังก็ถูกรถม้าชน และตะขอเกี่ยวลากไปไกล กงล้อเหยียบกะโหลกศีรษะจนแหลกเหลว ปีแอร์คูรีเสียชีวิตคาที่ พิธีศพของเขาถูกจัดขึ้นโดยมีมารีอยู่เคียงข้าง เธอเหมือนถูกใครก็ไม่รู้เฉือนขโมยสิ่งที่สำคัญที่สุดของเธอไป เธอที่แสนโศกเศร้าและจมลึกอยู่ในภวังค์อันโดดเดี่ยว ขณะนี้สามีของเธอไม่อยู่ด้วยแล้ว มารีคูรีกลายเป็นแม่ม่ายลูกติด แม้เธอจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเธอ ล้วนมีเหตุมีผล แต่ด้วยความรักและคะนึงหาสามี ในบางครั้งมารีก็จะไปที่สมาคม ที่เต็มไปด้วยกลุ่มที่หลงใหลในเรื่องเหนือธรรมชาติ มารีอยากจะขอให้ผู้วิเศษพยายามติดต่อวิญญาณสามีให้กับเธอ มารีใช้เวลาทำใจอยู่นานจนกระทั่งเริ่มรู้สึกว่า ความลับแห่งวิทยาศาสตร์ที่ซุกซ่อนอยู่กำลังรอคอยให้เธอค้นพบมัน มารีกลับไปทำงานทดลองอีกครั้งอย่างหนัก เพื่อแสดงถึงผลงานการค้นพบที่สร้างคุณประโยชน์มากมาย ให้กับมนุษยชาติ แม้จะกลายเป็นการปลอบใจมารี ทางมหาวิทยาลัยซอบอนแต่งตั้งให้มารีครองตำแหน่งศาสตราจารย์ และด้วยความเปลี่ยวเหงาขาดคู่คิด มันผลักดันให้เธอไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับผู้ช่วยนักฟิสิกส์ ที่อายุห่างจากเธอ ห้า ปี ปอลลองเจแวง มารีลักลอบเป็นชู้กับสามีคนอื่น เรื่องนี้กลายเป็นข่าวฉาวไปทั่วฝรั่งเศส ผู้คนต่างหลงลืมผลงานคุณงามความดีของเธอ ภรรยาของปอลที่ครั้งหนึ่งเคยชื่นชมมารีมากๆ ก็เปลี่ยนเป็นศัตรูคู่ปรับ ซึ่งมันก็ไม่แปลกเพราะเธอถูกมารีผู้ยิ่งใหญ่ฉกสามีของเธอไป ภรรยาของปอลส่งจดหมายที่มารีและสามีของเธอแอบติดต่อกัน ไปให้สำนักพิมพ์ลงข่าวหน้าหนึ่ง เรื่องราวของเธอกลายเป็น Talk of the Town ไม่ว่าจะไปที่ไหนกลุ่มสตรีแม่บ้านต่างพากันซุบซิบนินทาลับหลังเธอ ว่าเป็นแมวขโมยฉกสามีคนอื่น ในช่วงชีวิตนี้มีแต่ความรังเกียจลุมล้อมมารี เธอถูกผู้คนประณาม ในทุกๆเย็นจะมีคนบางกลุ่มมาตะโกนไล่เธอกลับโปแลนด์ บอกว่าเธอเป็นคนต่างด้าว เป็นหญิงสาวที่มีแต่ผู้ชายลุมล้อม ไม่ใช่เป็นประโยคคำชมแต่เป็นการเสียดสีว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบทำงานแต่กับผู้ชาย แม้กระทั่งลูกสาวของเธออย่างอีแลนและอีฟ ก็รู้ว่าแม่ผู้ให้กำเนิดนั้นมีพฤติกรรมอย่างไร สมาคมวิทยาศาสตร์พยายามเรียกร้องให้เธอคืนของรางวัลทั้งหมดที่ได้รับ จากผลงานทางวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบ แต่สำหรับมารีนั้นเธอไม่สนใจ เธอรู้สึกว่าคนพวกนี้แยกไม่ออกระหว่างเรื่องส่วนตัวของเธอ กับความสามารถความอัจฉริยะที่หญิงสาวพึงมี และในไม่ช้าเปาลองเจแวงก็ทนแรงกดดันทางสังคมไม่ไหว เขาเลิกลากับมารีและกลับไปหาภรรยาคนเดิม ทิ้งให้มารีต้องเผชิญหน้ากับข้อครหาที่เธอสร้างขึ้นมา ว่าเป็นชู้กับสามีคนอื่น แม้จะต้องประทะกับโทสะความโกรธเกรี้ยวทางสังคม ที่ประดังประเดเข้ามาทุกทิศทาง แต่มารีหวาดกลัวเพียงสิ่งเดียวว่า ความรู้สึกของลูกสาวทั้งสองคนนั้นจะเป็นเช่นไร แม้ในขณะนี้สังคมทั่วฝรั่งเศสจะไม่ต้องการหญิงอัจฉริยะอย่างมารีแล้ว แต่มารีคูรีก็ยังทำงานของเธอที่ได้รับมอบหมายอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์ หรือในฐานะผู้เผยความลับของธรรมชาติ เธอก็ยังทำมันออกมาได้ดีอย่างไร้ที่ติ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด มารีถูกประกาศว่าได้รับรางวัลโนเบลเป็นครั้งที่สอง ในสาขาเคมี จากผลงานการค้นพบธาตุเรเดียมและโปโลเนียม ในครั้งนี้เธอได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้แต่เพียงผู้เดียว แต่ในท้ายจดหมายเขียนกำกับไว้ชัดเจนว่า คณะกรรมการไม่ต้องการให้มารีเดินทางไปรับรางวัลที่สวีเดน เนื่องจากเรื่องราวข่าวฉาวของเธอ แต่สำหรับผู้หญิงอย่างมารีคูรี เธอไม่สนใจกับความคิดที่แยกไม่ออกของคนพวกนั้น ระหว่างชีวิตส่วนตัวและชีวิตทำงานของเธอ มารีเดินทางไปรับรางวัลที่สวีเดนพร้อมกับลูกสาวคนโตอีแลนแม้ในช่วงแรกจะมีความหวั่นใจอยู่บ้าง เธอจะโดนแรงกดดันทางสังคมมากขนาดไหน แต่ในขณะกล่าวระหว่างขึ้นรับรางวัล หญิงสาวหลายสิบคนที่สวีเดนก็เชิดชูเธอในฐานะ หญิงหนึ่งเดียวที่มีความกล้าในการเรียนวิทยาศาสตร์ และยืนหยัดมาได้จนถึงทุกวันนี้ เมื่อเรื่องราวชีวิตของมารีเดินผ่านไป เธอผจญภัยผ่านกาลเวลามาระดับหนึ่ง ก็ถึงช่วงอายุที่สงครามร้ายเริ่มก่อตัวครั้งที่หนึ่ง อีแรนในวัยแรกรุ่นเธอพยายามโน้มน้าวแม่ เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือทหารที่บาดเจ็บระหว่างปฏิบัติภารกิจ มารีในครั้งนี้เธอได้เห็นว่าในโรงพยาบาลนั้นเต็มไปด้วยคนที่ต้องการความช่วยเหลือมากมาย บางคนมีบาดแผลเต็มตัว ถูกตัดสิ่งสำคัญออกไปจากชีวิต บางคนต้องกลายเป็นคนพิการเพียงเพราะความโกรธเกรี้ยวต้องการอำนาจ ด้วยความเห็นใจและอยากนำอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเหลือให้เกิดประโยชน์สูงสุด มารีจึงหันไปหาคู่ปรับเก่าที่มักมีปากเสียงกับเธอบ่อยๆ อย่างศาสตราจารย์ลิตแมน ที่ขณะนี้เขาดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวิทยาศาสตร์อาวุโส มารีต้องการให้เขาช่วยพูดกับสมาคม เพื่อที่จะขอรถพยาบาลกับเครื่องเอ็กซเรย์ เมื่อคำร้องขอของเธอในครั้งแรกไม่เป็นผล มารีคูรียอมสละเหรียญรางวัลโนเบลทั้งสองเหรียญที่ทำมาจากทองคำบริสุทธิ์เพื่อเป็นราคาจ่ายให้แก่ความช่วยเหลือที่เธอร้องขอ โดยว่าเหรียญรางวัลโนเบลทั้งสองนั้นสูงค่ามากนัก เกินกว่าที่ฝรั่งเศสจะเสียไปได้ ท้ายที่สุดคำร้องขอของมารีก็ได้รับการตอบรับ ขณะที่มารีคูรีและลูกสาวอีแลนขับรถพยาบาลออกช่วยเหลือทหารที่กำลังบาดเจ็บในสนามรบ มารีได้เอ่ยขอโทษกับอีแลน ว่าเธอเสียใจที่เป็นแม่ไม่ได้ดีนัก แต่เธอภูมิใจที่ในทุกๆวันเห็นอีแลนเติบโตเป็นคนดี และพยายามขอร้องให้ลูกสาวเลิกทำการทดลองร่วมกับคนรักของอีแลน อย่างเฟเดริกโชดิโย นักวิทยาศาสตร์ที่กำลังค้นคว้าเกี่ยวกับสารกัมมันตรังสีประดิษฐ์ เพราะในมุมมองด้วยฐานะของแม่ มารีรู้ดีว่ากัมมันตรังสีนั้นร้ายกาจแค่ไหน มารีอยู่กับมันมานานหลายปี ทำให้ร่างกายของเธอทรุดโทรมไม่ต่างจากสามีผู้ล่วงลับ ในทุกๆคืนเธอจะไอเป็นเลือดมันมากขึ้นในทุกๆวัน เธอไม่อยากให้ลูกสาวต้องตกอยู่ในชะตากรรมที่ทุกข์ทรมาน ด้วยฤทธิ์แผดเผาของสารกัมมันตรังสี นี่คือการผจญภัยครั้งสุดท้ายของสตรีที่ชื่อว่ามารีกูรี เธอออกช่วยเหลือทหารที่บาดเจ็บด้วยอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ จนสามารถช่วยชีวิตของผู้กล้าให้พวกเขากลับคืนสู่บ้าน แล้วอะไรคือรางวัลตอบแทนในครั้งนี้สำหรับผลงานของหญิงชราอย่างมารีกูรี คำตอบนั้นเป็นเพียงประโยคสั้นๆที่เต็มไปด้วยความทุกข์ระทม ความตาย หลังจากที่เธอต้องคลุกตัวอยู่กับสารกัมมันตรังสีอยู่หลายปี ณ บัดนี้ผลงานที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่มนุษย์ทั้งในอดีตและในอนาคตอีกยาวนาน มันได้ทวงถามราคาจ่ายอันสูงลิ่วจากมารี มันต้องการค่าชดใช้ ธาตุเรเดียมที่เธอค้นพบมันแผ่กัมมันตภาพรังสีทำลายชีวิตของมารีไปเรื่อยๆ ในทุกๆวันยาวนานมาตลอดหลายปี ในช่วงอายุ ห้าสิบแปด สุขภาพของมารีทรุดโทรมลง ดวงตาของเธอเริ่มบอด หูหนวก ตามมือมีรอยไหม้เกรียมเพราะถูกรังสีแผดเผา เธอป่วยหนักด้วยมะเร็งเม็ดเลือดขาว จนต้องเข้ารับการรักษาอยู่นานโดยที่โลกภายนอกไม่มีใครได้รู้ มีบางครั้งเธอนึกถึงผลงานที่ค้นพบว่ามันสร้างประโยชน์เพียงใด และฆ่าชีวิตมากเพียงใด เมื่อมีบางคนเอาองค์ความรู้ด้านธาตุกัมมันตรังสีไปสร้างระเบิดเพื่อลบล้าง ทุกสรรพชีวิตที่เป็นศัตรู แม้ว่ามารีจะโศกเศร้าเสียใจ แต่เมื่อถึงเวลาที่เธอต้องจ่ายคืน เธอพบกับสามีผู้ล่วงลับ เขาเข้ามารับตัวเธอไปจากที่นี่ มารีบอกกับสามีของเธอว่า ตัวเธอนั้นมีอะไรต้องทำอีกเยอะมาก แต่ปีแอร์บอกกับภรรยาของเขาว่าถึงเวลาแล้วที่เธอต้องร่วมออกเดินทาง ทั้งสองพูดคุยกันเรื่องผลงานวิทยาศาสตร์ที่พวกเขาค้นพบ พวกเขาสนทนากันอย่างมีความสุขและท้ายที่สุด สองสามีภรรยาคูลี ร่วมออกเดินทางไปสู่แดนสัปรายภพ มารีคูรีเสียชีวิตในวันที่ สี่ กรกฎาคม ปี พันเก้าร้อยสามสิบสี่ อีแลนและสามีร่วมทำการศึกษาธาตุกัมมันตรังสีประดิษฐ์ จนได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมี นั่นจึงส่งผลให้ครอบครัวคูรีเป็นเพียงครอบครัวเดียวที่ได้รับรางวัลโนเบลถึง สาม ครั้ง แต่ช่างน่าเศร้า ชะตากรรมของอีแลนก็ไม่ต่างไปจากมารดาผู้ให้กำเนิด อีแลนเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวเหมือนกับมารีกูรี สามีของเธอเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับอ่อน ส่วนอีฟบุตรสาวคนที่สองของมารีและปีแอร์ แม้จะได้รับอิทธิพลของพ่อและแม่และพี่สาวมาเต็มๆ แต่ตัวเธอนั้นกลับไม่ได้มีความชอบทางวิทยาศาสตร์ เธอประสบความสำเร็จในอาชีพนักประพันธ์โดยใช้ชีวประวัติของแม่ผู้ให้กำเนิดมาเป็นงานเขียน กลายเป็นหนังสือขายดี bestseller ถูกแปลเป็นภาษาต่างประเทศมากถึง สี่สิบ ภาษา และในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ศพของมารีและปีแอร์คูรีถูกนำมาฝังไว้ ที่วิหารแห่งหอเกียรติยศพาเทนอน ณ กรุงปารีส ทั้งสองจะได้เคียงคู่กันอีกครั้ง ตราบนานเท่านาน สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ชื่อว่า Radioactive เป็นหนังในปี สองพันสิบเก้า เป็นหนังเรื่องราวชีวประวัติของนักวิทยาศาสตร์หญิงระดับโลกที่ชื่อว่ามารีกูรี โดยจริงๆแล้วนะคะ ประวัติของมารีกูรีเนี่ยเคยถูกเอามาสร้างแล้วครั้งหนึ่งในปี พันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยใช้ชื่อเดียวกับหนังสือที่อีฟคูรีบุตรสาวคนที่สองเป็นผู้เขียนขึ้น ต้องขอเสริมจากเนื้อเรื่องนิดนึงนะคะว่ามารีกูรีเนี่ยเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ได้รับรางวัลโนเบลถึงสองครั้ง แม้กระทั่งผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความอัจฉริยะอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็ยังได้รับรางวัลโนเบลเพียงแค่ครั้งเดียว เธอเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงไม่ว่าจะอดีตในช่วงยุคของเธอ หรือในอนาคตสืบต่อกันมาว่า ผู้หญิงเนี่ยมีคุณค่าเท่าเทียมกับผู้ชาย วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผู้หญิง ทีนี้เรากลับเข้ามาสู่ในเรื่องของหนังกันนะคะ ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเราดูแล้วโดยส่วนตัวมีความคิดเห็นอย่างไร ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่งงกับเรื่องวิทยาศาสตร์ในหนังเรื่องนี้มากนัก เพราะเราชอบอ่านอัตชีวประวัติความสำเร็จของคนดัง หรือว่าลำดับเหตุการณ์ทางวิทยาศาสตร์ในบางเรื่องของหนังที่เอ่ยขึ้น เราก็เคยอ่านมาแล้ว มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเหมือนได้กลับไปทบทวนความรู้อีกครั้ง แต่สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ถ้าบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้คลั่งไคล้วิทยาศาสตร์ เราเชื่อว่าคนที่ดูหนังเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะงง เหตุผลหลักๆเลยเนี่ยมันเกิดจากตรงที่ว่าเวลาที่หนังดำเนินเรื่องไปเนี่ยเขาจะตัดสลับภาพกับเหตุการณ์อื่นๆที่เกิดขึ้นในช่วงยุคนั้นหรือว่าประโยชน์หรือผลร้ายของสิ่งที่มารีกูรีค้นพบ นั่นก็คือธาตุกัมมันตรังสี แต่ทีเนี้ยเขาไม่ได้บอกว่า มันเกิดขึ้นอย่างไง ไม่ได้มีการเกริ่นขึ้นมาก่อน แต่เป็นการตัดภาพขึ้นมาเลย ในบางครั้งเราก็จะงงว่า เอ๊ะ เหตุการณ์เนี้ยมันเกี่ยวเรื่องยังไงกับเรื่องราวของมารีกูรี หนังมันจะอยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมาเลย ไม่ได้มีเกริ่นนำเรื่องก่อน มันก็อาจจะทำให้คนเนี่ยที่ไม่เคยอ่านเอ่อเขาเรียกว่าไง ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์อะไรพวกเนี้ย มันก็จะสร้างความงงขึ้นมาได้ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของเราเอง ถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากได้คำตอบมากกว่านี้เราแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยว่าให้ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ฉบับเต็ม ในคลิปที่ทุกคนกำลังฟังอยู่เนี่ยมันมีการลดทอนเนื้อหาลงไปเยอะ บางเรื่องเนี่ยอาจยุบรวมกับบางช่วงเวลา บางข้อมูลบางส่วนก็อาจจะต้องถูกตัดออกไป มันก็เลยทำให้ข้อมูลของหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์มากนักต้องขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ลองไปอ่านประวัติเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็ง แล้วก็ประวัติธาตุเรเดียมของมารีกูรีดู จะพบว่าผู้คนที่รายล้อมไปด้วยความหวังของการรักษาโรคมะเร็งจากธาตุเรเดียมเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีชะตากรรมที่โหดร้ายมากๆ ใครที่อยากหาความรู้เพิ่มเติม อยากเปิดโลกทัศน์เนี่ยเราแนะนำเลย ถ้ามีเวลาว่างๆ วันที่สมองปลอดโปร่งโล่งๆ ลองหาเรื่องเหล่านี้มาอ่านดูนะคะ ก็จะเข้าใจอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตของความหวังที่เราจะรักษาโรคร้ายนี้ได้ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เรามี TikTok แล้วนะ ชื่อเหมือนกับช่อง YouTube เลยลองกดเข้าไปติดตามดูนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปเราขอบคุณมากค่ะ